ว่ากันว่านี่จะเป็นหนังที่ส่งให้ เดอะร็อค เนี่ยไปสู่เวทีรางวัลออสการ์กันเลยทีเดียว แต่มันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ต้องมาพิสูจน์กันกับหนังที่สร้างจากเรื่องจริงของนักต่อสู้บนสังเวียน MMA นั่นก็คือ Mark Kerr ในหนังเรื่องนี้ The Smashing Machine ตำนานเครื่องจักรสังเวียนเดือด คือต้องบอกว่าตั้งแต่ช่วงที่หนังเรื่องนี้เนี่ยไปฉายโชว์ตามเทศกาลต่างๆเนี่ยมีข่าวออกมาตลอดว่าโหได้รับคำชมมากสำหรับการแสดงของ เดอะร็อค รวมถึงได้รับการ Standing Ovation เกือบ สิบห้า นาทีในเทศกาลหนังละกัน ซึ่งทำให้หลายคนมองว่าหรือจะเป็นไปได้ที่ เดอะร็อค จะได้เข้าชิงออสการ์รวมถึงหนังน่าจะกลายเป็นหนังฮิตได้ง่ายๆกับหนังกีฬาพ่วงด้วยการเป็นหนังชีวประวัติของบุคคลสำคัญในวงการกีฬานะแต่ว่าพอหนังเข้าใจจริงๆก็ถือว่ากระแสตกวูบเหมือนกันนะเรามาดูกันว่าหนังมันมีข้อดีข้อเสียยังไงจะพา เดอะร็อค ไปสู่ฝั่งฝันได้หรือเปล่านะเนื้อเรื่องของเรื่องนี้เนี่ยมันก็เล่าประวัติของ Mark Kerr นักมวยปล้ำที่หันมาเข้าร่วมการต่อสู้แบบ MMA ในช่วงยุคเริ่มต้นของกีฬาชนิดนี้เลยนะหนังเนี่ยจะเล่าช่วงประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึงปี สองพัน นั่นแหละช่วงสั้นๆเอง สาม ปี พูดถึงเส้นทางอาชีพแบบคร่าวๆนะคือสำหรับคนที่ไม่ได้รู้จักนักกีฬาคนนี้เนี่ยหนังก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรมากมายว่า Mark Kerr สำคัญกับวงการยังไงจุดเริ่มต้นอะไรยังไงเนี่ยพอจะมีบ้างแต่เรารู้สึกว่าหนังไม่ได้ลงรายละเอียดมากมายนักพูดถึงนั่นแหละประมาณปี เก้าสิบเจ็ด ที่ Mark Kerr เนี่ยคล้ายๆว่าแจ้งเกิดขึ้นบนเวทีมวยปล้ำกลายเป็นตัวท็อปของวงการประมาณนั้นเลยเสร็จแล้วก็มาแข่ง MMA ซึ่งคล้ายๆว่าในยุคแรกเนี่ยในอเมริกายังไม่ยอมรับด้วยความรุนแรงด้วยนู่นนี่นั่นหนังให้ข้อมูลคร่าวๆประมาณนี้นะแต่ว่ามันมีการแข่งขันที่อื่นที่ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นหลัก Mark Kerr ก็เลยเข้าร่วมก็ชนะมาโดยตลอดแต่ว่ามันมีแมตช์สำคัญครั้งหนึ่งที่เขาพ่ายแพ้พ่ายแพ้แล้วก็เหมือนหมดสภาพไปเลยกว่าจะฟื้นตัวได้จากความพ่ายแพ้รวมถึงปัญหาสุขภาพการที่เขาต้องพึ่งพายาแก้ปวดอาจจะเรียกว่าเสพติดยาได้เลยปัญหาส่วนตัวที่มีกับคนรักโน่นนี่นั่นการจะกลับมาสู่จุดเดิมเนี่ยมันก็เป็นเรื่องยากนี่ก็เป็นเนื้อเรื่องทั้งหมดของ Smashing Machine นะโอเคอย่างแรกเลยถ้าพูดถึงการแสดงของ The Rock การแสดงความเป็นดราม่านักกีฬา The Rock ทำได้ดีมากสภาวะต่างๆของนักกีฬาที่ต้องเผชิญปัญหานะทั้งเรื่องส่วนตัวเรื่องความรักเรื่องสุขภาพสภาวะจิตใจด้วยนะถ้าพูดถึงว่านักกีฬาที่เหมือนตัวเขาไม่มีความพร้อมที่จะยอมรับความพ่ายแพ้หรืออะไรประมาณนี้นะเรามองอย่างนั้นละกันซึ่งทำให้เกิดปัญหากับการใช้ชีวิตของเขากับการที่จะทวงคืนตำแหน่งของเขาด้วยรวมถึงปัญหาเรื่องของการเสพติดยาแก้ปวดสภาพร่างกายที่มัน ทำร้ายเขาแล้วก็ต้องต่อสู้ฝ่าฟันต้องเข้าศูนย์บำบัดเพื่อจะเรียกสภาพคืนมาอะไรเงี้ยหรือแม้แต่การต้องต่อสู้กับสภาวะซึมเศร้ากดดันกับการที่ไม่ประสบความสำเร็จในอาชีพของตัวเองนะถือว่า เดอะร็อค ทำได้ดีมากในการแสดงอารมณ์หลากหลายขนาดนี้ตั้งแต่ตอนที่ยังอีโก้จัดเหลืองหน่อยๆจนถึงขั้นเรียกว่าตกอับได้เลยนะถือว่ามี moment การแสดงทางอารมณ์ที่หลากหลายแล้วก็น่าเชื่อถือมากๆสำหรับตัว เดอะร็อค อาจจะไม่ถึงขั้นทิ้งภาพของ เดอะร็อค นะแต่ว่าคือความที่เขาเป็นนักกีฬามาเองเนี่ยเราเลยรู้สึกว่าเขาน่าจะเข้าใจสภาวะอารมณ์ต่างๆของตัวละครได้ดีทำให้แสดงออกมาได้ยอดเยี่ยมขนาดนี้ซึ่งถือว่าเป็นจุดเด่นเพียงจุดเดียวของหนังเรื่องนี้เลยนะเพราะว่าอย่างอื่นเนี่ยเรารู้สึกว่าไม่ค่อย work เลยอย่างแรกก็คือเนื้อเรื่องจุดสำคัญก็คือการที่จะทำให้คนดูเข้าใจตัวตนของ Mark Kerr เนี่ยเรารู้สึกว่าหนังทำไม่ได้หนังไม่ได้ให้รายละเอียดมากพอที่จะทำให้เรารู้จักตัวตนที่แท้จริงของ Mark Kerr เป็นใครพอเราไม่รู้จักหรือแม้แต่ความยิ่งใหญ่ของ Mark Kerr เนี่ยมันขนาดไหนเนี่ยหรือความสำคัญน่าอาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่มากเพราะว่าถ้าพูดถึงเนื้อเรื่องคล้ายๆจะบอกนัยยะไปว่าเป็นฮีโร่ที่โดนลืมเหมือนกันนะโอเคอาจจะไม่ต้องเล่าความยิ่งใหญ่แต่เรารู้สึกว่าเขาน่าจะให้ข้อมูลเกี่ยวกับความเป็นมาตรงเนี้ยของตัวละครหรือความสำคัญที่เขามีต่อวงการนะให้มันชัดเจนกว่านี้ละกันซึ่งพอมันให้มาน้อยเนี่ยเราซึ่งไม่ใช่แฟนกีฬาชนิดนี้เนี่ยก็อาจจะ lost ไปเหมือนกันนะว่าทำไมเราต้องติดตามคนคนนี้รวมถึงความสัมพันธ์ต่างๆในเนื้อเรื่องเนี่ยเรารู้สึกว่าไม่ชัดเจนเลยถึงแม้ว่าการแสดงจะดีนะทั้งของ เดอะร็อค แล้วก็ของ Emily Blunt ในบทดอนก็คือคนรักของเขาเนี่ยแต่เราไม่ค่อยเข้าใจความผูกพันความสัมพันธ์ของคนคู่นี้เลยว่าอยู่ในฐานะอะไรกันจะเป็นคนรักที่ไม่เข้าใจกันจะเกลียดกันจะรักรักเลิกเลิกหรือยังไงเนี่ยความสัมพันธ์ของคนคู่นี้มันอยู่ขั้นไหนที่จะเป็นภาระหรือเปล่าหรือจะเป็นตัวผลักดันให้ Mark Kerr เนี่ยสามารถฝ่าฟันอุปสรรคไปได้หรือจะเป็นอุปสรรคเลยที่ทำให้เสียสมาธิไขว้เขวหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่เรารู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่หนังนำเสนอน่ะมันเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายแล้วเราก็ไม่สามารถจะติดตามได้ว่าคนคู่นี้หรือความสัมพันธ์แบบนี้เนี่ยมันจะไปจบลงตรงไหนมันก็เลยทำให้เราไม่สามารถจะผูกพันกับตัวละครได้รวมถึงอีกส่วนหนึ่งที่หนังมันพยายามจะปั้นเรื่องราวของเพื่อนเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งโค้ชจนมาเป็นคู่แข่งกึ่งๆว่าจะต้องต่อสู้กันเองด้วยซ้ำไปเพื่อที่จะแบบว่าให้ขึ้นถึงจุดสูงสุดของวงการนะนะแต่ว่าหนังมันก็เล่าความสัมพันธ์ของคนคู่นี้นะระหว่าง Mark Kerr กับ Mark Coleman ซึ่งโคแมนนี่แหละที่เป็นเพื่อนและก็โค้ชนะแต่เรารู้สึกว่าตัวหนังเองเนี่ยบอกเล่าความสัมพันธ์ตรงนี้ได้แบบงงๆอ่ะเขาจะเป็นเพื่อนกันเป็นโค้ชที่ดูแลกันดีมากหรือความสัมพันธ์เปลี่ยนแปลงไปตอนไหนกลายเป็นศัตรูกันหรือเปล่าหรือว่าแม้จะต้องแข่งกันก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันไม่ชัดเจนตรงนี้เลยทำให้เราลุ้นไม่ได้เลยว่าตกลงแล้วเราอยากจะให้เขาชนะเขาแพ้เขาอะไรยังไงกันเนี่ยมันบอกไม่ถูกเหมือนกันนะคือเทียบอารมณ์นี้นะเรารู้สึกว่าตอนที่เราดู Warrior น่ะหนังของทอมฮาร์ดี้เนี่ยโอ้โหเรื่องนั้นน่ะชัดเจนโอเคอาจจะเป็นเรื่องแต่งหรืออะไรก็แล้วแต่นะแต่ว่ามันสามารถบีบให้คนดูเข้าใจตัวละครได้เข้าใจ สภาวะต่างๆ ความกดดันต่างๆ ที่ต้องต่อสู้ในแต่ละครั้งเนี่ย อันนั้นมันสามารถขยี้ได้ดีมาก จนทำให้เราต้องเชียร์ไง เชียร์ทั้งสองคนด้วยนะ เชียร์ทั้งคู่เลยอะไรเงี้ย กลายเป็นหนังกีฬาที่เข้มข้นระดับหนึ่งเลยสำหรับเรื่องนั้นนะสำหรับ The Warrior แต่ว่าใน Smashing Machine เนี่ยเนี่ยพอมันไม่ให้รายละเอียดของตัวละครหรือความสัมพันธ์ความผูกพันเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าจะเชียร์ให้ใครชนะดีอะในบาง moment นะเรารู้สึกว่า story ของ Mark Coleman เนี่ยคู่แข่งของ Mark Kerr เนี่ยน่าสนใจกว่า Mark Kerr อีกด้วยซ้ำไปนะ ชีวิตของเขาเนี่ยจากนักกีฬาที่เหมือนจะ retire ไปแล้วไปเป็นโค้ชให้เพื่อน พอสบโอกาสก็ฟิตร่างกายขึ้นมาต่อสู้อีกรอบหนึ่งกลับมาลงสังเวียนเพื่อจะมากู้ชื่อเสียงโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออว่ะเนื้อเรื่องของ Mark Coleman น่าติดตามกว่า Mark Kerr อีก ส่วนหนึ่งก็คือ character ของ Mark Kerr เนี่ยไม่ใช่คนที่น่าเคารพมากมายอ่ะทำตัวไม่น่ารักเลยอ่ะในเนื้อเรื่องอ่ะนะโอเคมันเป็นหนังดราม่าเข้าใจได้แต่บางทีการสร้าง story ให้กับตัวละครให้คนดูติดตามเนี่ยมันก็สำคัญเหมือนกันนะที่จะทำให้คนดูผูกพันหรือเอาใจช่วยตัวละครตัวนั้น แต่สำหรับเรื่องนี้เรารู้สึกว่า Mark Kerr ไม่ได้มี Impact กับคนดูขนาดนั้นนะช่วงหลังๆอย่างที่บอกตัวละครของ Mark Coleman เนี่ยน่าสนใจกว่า Mark Kerr ด้วยซ้ำไอ้ moment แบบนี้มันเลยทำให้ไม่ fulfill อะปกติอะหนังกีฬาหรือหนังชีวประวัติอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราต้องคอยลุ้นอะว่าถ้าเขาใฝ่ดีเราก็ลุ้นให้เขาประสบความสำเร็จ ถ้าเขาเป็นคนที่ทำลายตัวเอง เราก็มองถึงความดราม่าที่จะแบบว่าเออมันไม่รู้สึกตัวนะ เดี๋ยวมันจะตกอับได้ ถ้าหนังมันนำเสนอแบบว่ามีความสามารถแต่ทิ้งขว้างด้วยลักษณะนิสัยอะไรบางอย่างเงี้ยแต่ทีนี้สำหรับ Mark Kerr เนี่ยมันไม่ค่อยมี moment แบบนั้น จังหวะที่แบบเออ มันก็น่าเชียร์นะ ตัวละครก็พยายามที่จะทำโน่นทำนี่เพื่อจะประสบความสำเร็จหรือเปล่า แต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ไปสุดทางนั้น ก็เลยเชียร์ยากสำหรับการที่จะลุ้นให้ Mark Kerr ประสบความสำเร็จในชีวิต หรือหนังต้องการอย่างนั้นก็ได้นะ เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็อ้างอิงกับว่าหนังสร้างจากเรื่องจริง แล้วก็พูดถึงจุดเริ่มต้นของการต่อสู้แบบ MMA ที่ยังลุ่มๆดอนๆนักกีฬาที่เข้าไปในวงการนี้ก็จะแบบว่าฝ่าฟันอุปสรรคเยอะแยะมากมายนะ แต่ว่ามันยังไม่เข้มข้นพอที่จะทำให้รู้สึกว่า เออว่ะ นี่คือจุดเปลี่ยนของประวัติศาสตร์ทางกีฬาอะไรสักอย่างหนึ่ง องค์ประกอบหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราอยากให้มันเสริมนะ คือพอตัวหนังเนี่ยมันพูดถึงจุดเริ่มต้นของวงการ MMA เนี่ย ไอ้ข้อมูลตัวนี้เรารู้สึกว่าหนังน่าจะให้มากกว่านี้ มันจะทำให้คนดู Impact มากๆ มันมีบทสรุปอะไรบางอย่างที่พูดถึงการต่อสู้ของวงการเลยนะ มันเป็นประวัติศาสตร์ส่วนหนึ่งของวงการกีฬาด้วยนะ ที่จะบอกว่าในยุคเริ่มต้นเนี่ย MMA ไม่ใช่กีฬายอดฮิตแบบเนี้ย ไม่ใช่แบบปัจจุบันอะไรเงี้ย ตอนนั้นมันคือยังไม่ได้รับการยอมรับด้วยซ้ำอเมริกาเองยังมีปัญหาโน่นนี่นั่นมากมายที่จะบอกเล่าประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของวงการกีฬาตัวนี้นะ แต่ว่าหนังมันก็เลยเหมือนพึ่งพาคนดูอะว่าคุณต้องรู้จักอยู่แล้ว คุณถึงได้มาดูหนังเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเรารู้สึกว่าตรงนี้เป็นจุดผิดพลาดหนังหลายเรื่องที่แม้ว่าจะเป็นกีฬามหาชนนะ แต่พอมันใส่ ข้อมูลที่มันทำให้คนดูแบบเข้าใจง่ายขึ้นน่ะมันจะเป็นส่วนเสริมที่ดีที่ทำให้ใครก็ตามแฟนกีฬาหรือไม่ใช่แฟนกีฬาเนี่ยก็สามารถที่จะ enjoy กับหนังได้ซึ่งพอมันขาดตรงนี้ไปเนี่ยมันก็เลยอาจจะกลายเป็นช่องโหว่ที่ทำให้คนดูเนี่ยไม่โดนดูดเข้าไปสู่โลกของมันได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะนะสุดท้ายถ้ามองว่าหนังเรื่องนี้มันคือหนังกีฬาต่อสู้ปะหัวมาว่า MMA เลย Mixed Martial Arts ที่โหดเดือดเลือดพล่านแต่ด้วยสไตล์ของหนังเนี่ยมันไม่ไปสุดทางนั้นเหมือนกันอารมณ์คล้ายๆว่าสารคดีเลยฉากต่อสู้บนสังเวียนนะนะไม่ได้หวือหวาไม่ได้ดูแบบจริงจังไม่ได้มีภาพที่ร้าวอารมณ์ของการลุ้นระทึกในการต่อสู้โอเคไอแบบที่เราคุ้นเคยนะไม่ว่าจะเป็นหนังนักมวยล็อกกี้หรืออะไรก็แล้วแต่ครีดอะไรก็ตามเนี่ยโอเคมันคือการขยี้แล้วกันนะปั้นช็อตฉากต่อสู้ให้มันลุ้นระทึกดูรุนแรงดูบาดเจ็บ Warrior เงี้ยโอ้โหชัดเจนมาก MMA เหมือนกันแต่ทีนี้สำหรับ Smashing Machine เนี่ยสไตล์ของการนำเสนอฉากต่อสู้เนี่ยมันเหมือนสารคดีข่าวเลยอ่ะไม่ได้เน้นย้ำไม่ได้เข้าไปเจาะลึกเห็นสีหน้าท่าทางเห็นหมัดที่เข้าปะทะอะไรเงี้ยไม่มีเลยอาจจะเป็นความตั้งใจเราใช้คำนี้ละกันเพราะว่าเขาอาจจะอยากจะนำเสนอความสมจริงเหมือนดูถ่ายทอดสดอะไรประมาณนี้นะแต่ทีนี้มันก็เลยขาด emotion ของความเป็นหนังดราม่ากีฬาเข้มข้นไปด้วยนะตรงนี้ก็อาจจะเป็นจุดที่ทำให้คนผิดหวังได้รวมถึงวิธีการบอกเล่าความยากง่ายของการแข่งขันในแต่ละแมตช์เนี่ยเราไม่ค่อยรู้สึกถึงความเป็นขั้นตอนในการต่อสู้นะหลายๆครั้งหนังกีฬาเนี่ยมันมันเป็นการลำดับที่ทำให้คนดูติดตามได้ง่ายนะแบบว่าต่อสู้ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามชิงแชมป์แพ้ระหว่างทางต้องฟื้นตัวขึ้นมาแล้วกลับไปชิงแชมป์ใหม่กลับไปต่อสู้ใหม่อะไรเงี้ยแต่หนังเรื่องนี้มันรู้สึกว่าการแข่งขันมันก็กึ่งกึ่งสเปะสปะเดี๋ยวสู้กับคนนู้นทีคนนี้ทีงงๆหน่อยกับข้อมูลที่มันให้เกี่ยวกับการต่อสู้นะเกี่ยวกับทัวร์นาเมนต์ด้วยนะซึ่งโอเคมันอาจจะไม่ชัดเจนในความเป็นจริงตั้งแต่แรกก็ได้แต่ทีนี้มันน่าจะให้ข้อมูลที่สามารถให้คนดูเนี่ยเรียบเรียงได้ง่ายขึ้นสักหน่อยละกันส่วนนี้ก็เลยเติมเข้าไปอีกในความที่ทำให้ pattern ของหนังกีฬามันขาดหายไปคล้ายๆว่าหนังเรื่องนี้มันพยายามจะหลีกเลี่ยงไวยากรณ์ของความเป็นหนังกีฬาดราม่าทั่วไปนะคือแบบว่าไม่เล่าแบบที่เราคุ้นเคยอะแต่พอมันเล่าแบบเนี้ยพอมันเล่าแบบที่หนังมันเล่าเนี่ยมันก็เลยทำให้ความรู้สึกมันไม่ impact ตามไปด้วยนะคือไอ้แบบแผนใน pattern เนี่ยเหมือนที่เรารีวิวไปหลายครั้งในหนังหลายๆเรื่องเนี่ยมันประสบความสำเร็จไงมันถึงได้เป็น pattern โอเคหนังอาจจะสร้างจากเรื่องจริงอาจจะไม่ได้มี pattern เหมือนหนังชีวิตจริงกับหนังมันต่างกันอยู่แล้วแต่ว่าแต่บางทีการดัดแปลงให้มันเข้าใจง่ายอ่ะมันก็จะพาคนดูไปถึงจุดที่ fulfill ได้มากกว่านี้ละกันแต่เรื่องนี้มันก็เลยคล้ายๆว่ามีองค์ประกอบของความเป็นหนังดราม่านักกีฬานี่แหละแต่ว่าเหมือนกับไม่ขยี้อะไรเลยไม่ขยี้จุดไหนเลยความสัมพันธ์คนรักเพื่อนโค้ชทัวร์นาเมนต์แต่ละแมตช์กลายเป็นว่าเหมือนบันทึกข่าวมากกว่าที่จะให้อารมณ์ร่วมแบบการดูหนังนะก็เลยอาจจะเป็นข้อเสียได้ถ้าจะมีความโดดเด่นนอกจากการแสดงอีกอย่างนะที่เราชอบหนังเรื่องนี้ก็คือเรื่องของ production ที่เป็นหนังย้อนยุคไปต้นยุค สองพัน โอเคมันไม่ได้เป็นจุดขายขนาดนั้นหรอกนะแต่ว่ารู้สึกว่าเออมันก็มี กิมมิคในการนำเสนอภาพในการนำเสนอซีนต่างๆด้วยภาพที่ทำให้คนดูสามารถย้อนพาตัวเองเข้าไปสู่ยุคปลาย เก้าสิบ ได้ดีเลยนะเหมือนเราดูเทปเก่าอ่ะเหมือนเราดูเทปบันทึกภาพเก่าๆจากต้นยุค สองพัน หรือปลาย เก้าสิบ ประมาณนั้นเลยนะสไตล์ภาพนี่แหละมันเอามาเสริมให้คนดูสามารถที่จะหลุดเข้าไปสู่โลกของการเป็นหนังย้อนยุคเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนได้ดีละกัน
ให้คะแนนหน่อย
โดยรวมถือว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะสำหรับเรื่องนี้เพราะเรารู้สึกว่าโอเคเราอาจจะมีความคุ้นชินกับการเป็นหนังดราม่าชีวิตนักกีฬาแต่ทีนี้เพราะว่ามันพยายามจะหลบหลีก pattern ของการเป็นหนังกีฬาแล้วก็ความไม่ต่อเนื่องทางอารมณ์ที่จะพาคนดูเข้าไปรู้จักตัวตนที่แท้จริงของตัวละครหรือของคนคนนั้นเนี่ยพอหนังมันทำไม่ได้ปุ๊บเนี่ยมันก็เลยไม่ได้ความรู้สึกที่เต็มอิ่มกับตัวตนที่แท้จริงไม่ว่าจะเป็นความเป็นดราม่าหรือความเป็นนักกีฬาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสุดท้ายไม่ว่าการแสดงของ The Rock จะเข้มข้นแค่ไหนเนี่ยแต่พอบทหนังมันไม่ได้ส่งเสริมให้คนดูอินไปกับเนื้อเรื่องได้อะการแสดงก็เลยอาจจะจมหายไปกับเนื้อเรื่องที่มันไม่ค่อย work แล้วกันนะน่าจะไปไม่ถึงฝั่งฝันสำหรับ The Rock ปีนี้ในหนังเรื่องนี้นะ The Smashing Machine เนี่ยรวมถึงตัวหนังด้วยอย่างที่บอกว่าเรารู้สึกว่าเราติดขัดกับเรื่องบทที่ไม่ชัดเจนไม่ขยี้ความต่อเนื่องทางอารมณ์ไม่สามารถพาคนดูไปสัมผัสความเป็นดราม่าหรือความเป็นนักต่อสู้ของนักกีฬาได้แบบเต็มๆนะสุดท้ายก็เลยมองว่าผิดหวังเล็กน้อยกับหนังเรื่องนี้เราอาจจะคาดหวังว่าหนังกีฬาที่ได้ เดอะร็อค ที่ได้รับการโปรโมทโน่นนี่นั่นเนี่ยน่าจะทำให้เต็มอิ่มกับความเป็นดราม่าหรือความเป็นชีวิตนักสู้ของนักต่อสู้คนหนึ่งนะแต่ว่าสำหรับเราเรารู้สึกว่าหนังเรื่องนี้ยังทำไม่สำเร็จแล้วกันก็ขอให้ที่หกคะแนนครับ
ใครคิดเห็นยังไงบอกกับเราได้ทั้งสองช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook และ YouTube นะ Search ดี โอ ซี Doc ตามด้วยคำว่าหนังก็จะเจอพวกเรานะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยจับการแจ้งเตือนเวลา Doc หนังอัพคลิปใหม่ๆนะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ